สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับ ส่งท้ายวันสงกรานต์ครับนี่ ไม่รู้ว่าจะหยุดวิ่งงานหรือเปล่าครับนี่ หรือว่าจะวิ่งข้าม ปีไปเลยครับนี่ ปีใหม่ไทย สวัสดีครับ ก่อนจะวันสงกรานต์ครับนี่ บ่อนี้ยังไม่เสร็จครับนี่ ออกทางใหม่ครับ ทางนี้ พอวิ่งได้ครับเส้นนี้ ไปเส้นเมื่อวานทางนู้นมันบืนออกไปไกลครับ เส้นนี้บืนออกใกล้ๆครับนี่ ด้าน100 เมตรก็ฮอดถนนดำครับ อ่ะตอนนี้แต่งทางก่อนครับนี่ แต่งทางครับ เอาดินปวกมาใส่ดูที่จะอยู่ไหม อยู่กับฮิตาชิเหมือนเดิมครับนี่ ลอกนาเขาครับนี่ ทางมันน่วมครับ น่วมมากเลย เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูครับเมื่อวานนี่ คันไหนไปก็จมคันไหนไปก็จมครับมิดล้อมิดล้อเลยครับหนู ขนาดเอาหน้าดินแห้งๆปูแล้วครับทำทางขึ้นสูง50 เซนครับ สูงกว่าระดับพื้นเดิมมัน ก็ยังติดครับ เส้นนี้ก็พอวิ่งได้ครับนี่ นี่ก็10 กว่าเที่ยวแล้วครับนี่แต่เช้ามา ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมครับนี่ ร้อนอบอ้าวมากเลยครับนี่ วันนี้ก็วิ่งด้วยกันอยู่ 4-5 คันครับวันนี้วิ่งด้วยกัน5 คัน 6 คัน รถไถมาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวรอชมตอน แต่งทางเสร็จเลยครับผม เอา รถไถเรามาแล้วครับนี่ จักซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยก็จะได้เงินเขานี่ล่ะยากจักซี่แหละครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ
ว่ามันเปิดว่าหันจักหน่อยมันก็ได้ดิ มันต้องเอาดินมาเสียเวลา มันไหนจกเอาบ่จกว่าหันออกหน่อยนึง มันก็ดีจัง ของแท้ ยกหันดีไป
รถไถเขาก็เริ่มแล้วล่ะครับไปร่างเขาแล้วล่ะครับยำใบกระท่อมหลาย เมื่อเช้าวิ่ง3คันครับหอดเที่ยงเลยครับเมื่อเช้านี่มาเสริมทับที่หลังครับ3คัน เอาเดี๋ยวรอชม ตอนขุดดินเลยครับผม ชมคันนี้ครับนี่ คันนี้นะครับนี่พาเพื่อนติดเมื่อวานนี่ ดูครับจะออกได้ไหม รอชมครับ เอาดินมาใส่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับนี่ เดี๋ยวรอฟังเสียงท่อลั่นๆครับ สงกรานต์ก็ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายคลิปที่ไหนให้ซีดูครับนี่ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายครับหา ถ่ายไว้ให้ดูครับผม โอ้ตาย โอ้ครับเนี่ย มันจะดังแต่ท่อหรือเปล่า โอ้ สบายครับนี่ แรงมากครับเนี่ย ไปเห็นกล้องมาได้ครับนี่ โชว์ เดี๋ยวมันก็ติด ไปจะรอดตรงนั้นหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคครับรอดครับ เอาเดี๋ยวรอชม พญศรีครับ มันมีปัญหาแต่ตรง กันแท่หน้านี่แหละครับ คู่กันแท่หน้านี่นะครับมีปัญหา น่วมแต่มองเดียวนี่นะครับ เดี๋ยวรอคันนี้ดูคันนี้ครับนี่ โชว์เด้อออกกล้องเนี่ยนี่115นั่นน่ะ โอ้ยมือกอาจจะสั่นเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมือ บนนิ่งคือเขาดอกครับ เดี๋ยวรอดูตอนออกตัวครับนี่ เดี๋ยวรอดูครับยางใหญ่จะออกตัวได้ไหม นี่แหละครับรถใหญ่จะได้เปรียบเขาตรงนี้นะครับทางน่วมนี่แหละครับมันจะไม่ค่อยลงเหมือนยางแปดเนาะ เพราะว่าหน้ายางเราหน้ายางมันสัมผัสหน้าดินมันกว้างครับ มันก็ ร่องมันลงไม่ลึกครับผม ถึงลงก็ลงไม่ลึกครับ ถ้าว่าเป็นน้ำไม่หลีอยู่นี่ครับหายมิดล้อเลยครับ ยางเล็กยางใหญ่ก็ กินน้ำมันเท่ากันครับผม ไม่ต่างกันเนาะ เรื่องสิ้นเปลือง แต่ว่ายางเปลี่ยนยางแต่ละทีนี่ก็อาจจะแพงกว่ายางแปดนิดนึงครับ ออกตัวมาแบบสบายๆนะครับนี่ ไปห้อยไม้ครับนี่ เราต้องใช้หัวครับ ครับรถเราต้องอ่านเกมให้ออกครับว่าจะไปทางไหนจะง่ายรถเจ้าของเนาะ ตัวย่ำไปย่ำมาเนี่ยก็เดี๋ยวกระติดครับนี่ เดี๋ยวรอดูทีเด็ดครับนี่115มีเกียร์ slow ครับนี่ slow รถจิ๊บครับ เอาเดี๋ยวรอชมครับตอนออกตัวครับผม เอาใกล้ได้สัญญาณให้ตัวแล้วครับนี่ ใกล้จะเต็มแล้วครับ อันนี้เครื่องเดิมครับ พิเศษมี slow รถจิ๊บครับนี่ แต่ว่าผมว่าโลเล็กไปครับ ถ้ารถมาเยอะแบบนี้แต่เช้านี่น่าจะเสร็จไปแล้วครับนี่ เช้าวิ่งแค่3คันครับ มาลุ้นกันครับนี่จะไปได้ไหม เอา สัญญาณปล่อยตัวออกมาแล้วครับนี่ จะโลยังออกตัวไว้ครับนี่ มาแล้วครับ โอ้เปลี่ยนลายไหมครับนี่ โอ้ยบอโชว์เนี่ยนี่มาหมองนี่หมองติดติดนี่ ไป โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ